มีตารางข้อมูลมาให้นะคะจำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านศรีเสียดบำรุงปีการศึกษา 2560 ชั้นป.1 ถึงป.6 นะคะ เป็นจำนวนนักเรียนชาย หญิง แล้วก็รวม โจทย์ถามว่าชั้นใดมีจำนวนนักเรียนมากที่สุดจำนวนกี่คนนะคะจำนวนมากที่สุดเราดูในช่องรวมค่ะป.1 19 คนป.2 16 คนป.3 18 คนป.4 20 คนป.5 27 คนป.6 32 คนจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 32 ก็คือชั้นอะไรคะ ชั้นป.6 มีจำนวนมากที่สุดจำนวนกี่คนคะจำนวน 32 คน